ราะกาลวิทย์เป็นเป็นหนึ่งในคนที่ดีครับ เป็นเด็กที่น่ารักมาก วันนี้ผมก็จะมารีวิว เอิ่มเป็นน้ำตาลโคล่ากันครับปะแปะโคล่า เปิด เปิด อ่า ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ สีน้ำตาลแปะเลย มาลองชิมกันดูด้วย รสชาติก็ <laughs> อืม อืม
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติเหมือนน้ำโค้กที่แบบ ต้องรอยแบบเป็นแป๊ะๆอยู่ในปาก ชมลองฟังอีกครั้งดิ โทษ <laughs> อืมแต่มาก็ยังมี อืม อืมไม่พอ แง่ กรอกไปกรอกใส่ปากดิ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นมันยังไม่ได้เข้าปาก
บอกรสชาติก่อน
รสชาติเหมือนโค้กอะ ให้ลุง ละลายอยู่ในปาก โกโก้ล่าที่ละลายอยู่ในปากใช่ไหม เอาล่ะคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ